มาลงเอามามาเก็บมา เอาสู้เขาลูกสู้เขา เอาพ่อมาช่วยอีกเอาเอา ยกสูงชกยกสูงเก็บชูมาเก็บ เฮ้ยเก็บอะไรมาให้ ฮะเก็บโซ่มาให้ลูก กลัว กลัวโซ่ติด อุ้ยดูความฉลาดของช้าง โอ้ พ่อพญาเอ้ยเจ้าคือสุดยอดเท่ เฮ้ย สุดยอดของพ่อช้างเลยนะครับทุกคนครับโอ้โห เขา เขากลัว ลูกชายของเขา โซ่ไปพันกิ่งไม้เหมือนเหมือนที่เขา เคยเคยพันเนาะเคยติดกับต้นไม้นะครับ แล้วเขาก็ ช่วยครับผมช่วยลูกของเขา สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา YouTube Ole Fc Thailand ครับผม วันนี้เขาก็มา ใช้ชีวิต สองต่อสองอีก วันที่สามนะครับผมพ่อลูกนะครับ ดูสิครับ เนี่ยหญ้าบางๆทีนี้เขาก็กินนะ นะครับทุกคน ลูกชายเขาก็ มาคลอเคลียร์คุณพ่อตลอดเวลานะฮะเดินไปนู่นไปนี่บ้างนะครับ มาเที่ยวป่าก็ ไม่ได้ มีอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาค้างครับ ถ้าถ้ามาค้างนี่มันก็จะมี กระเป๋าเสื้อผ้า ก็ ของกินของใช้ครับถ้าเรามาค้างนะ อันนี้ก็ไม่ได้ค้างครับ ไปกลับครับผม ซึ่ง ตรงนี้ก็ ที่หักไปนะครับก็เป็นคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ผ่านมา โอเล่ จัดการซะเรียบเลยครับทีนี้งามโชคก็ อยากจะมาลอง ทำแบบคุณพ่อบ้างนะครับดูสิครับเออ เอาเอา งามโชคเรียนแบบคุณพ่อแล้วครับ จึ๊บจึ๊บ เอาขึ้นไปไหมเอาขึ้นไป เขาต้องขึ้นไปครับที่คุณพ่อเขาขึ้นไปรอบแรกนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย คือ ทำไมเขารู้นะ โดยที่เราไม่ได้บอกเขาเลยนะครับ มันเป็นสัญชาตญาณของเขานะครับ เอ้ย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  เดินสำรวจแล้วสำรวจตัวของพ่อแล้ว เอา งามโชคจะดึง ไม้เหมือนคุณพ่อได้ไหมลูก โชคเอ้ย ข้าโชค เฮ้ย ช้างใครอะ ไม่เห็นมีช้างเลยแต่มีเสียงเสียงร้องหรือใครเปิดแต่
Sangat
เฮ้ย มีแต่เสียงครับได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นช้างครับผม ยัง ยังครับ ใส่ ใส่ เบิ้ง
อืม
เบิ้งแน่ หลักฐานนี่นี่คันเฮานี่
เดี๋ยวนี่
เอ้ขึ้นเรียกเขียนยังไว้นี่ยังบวกกันไว้
โอ้โห
ยังบวกกันไว้ ครับผมมันมันเด้อครับเด้ออัน
นี่เลย
รางวัลอันนี้ทายไปแล้วเมื่อกี้ครับ
ไม่กลับเลย ต้องโต
บอก
อืม
น้ำโชค น้ำโชคมาโชว์ให้ เอฟ ซี ดูที่ลูกมา น้ำโชคมานี่เลย น้ำโชคก็ไปเล่นเลยครับคุณพ่อมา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  มานี่อะไรมานี่อะไรมานี่มา อะไรมานี่อะไรมาพ่อมานี่มานี่มาเออ เนี่ยอะไรยกยกไม้ได้ไหม มานี่อะไร หืม พ่อนี่ก็เนาะดูสิ อืม <laughs> ดูมาซบมาซบคุณพ่อเขา เออมาซบพ่อเขาอืม อืม เอ้ยดูสิดูสิ อ่าหยอกกันละพ่อลูกอ่า มาชกมานี่อะไรมายกเออเก็บลูกอะไรเก็บเก็บดิอะไรเก็บมาเออเก็บมา เก็บมาเออเก็บมาเอามามา อะไรเก็บมา มามาเก็บมาเก็บมา เก็บนี่เก็บเนี่ยอะไรเก็บมานี่มาเอาเก็บ เออเก็บเอาเก็บมาเก็บมา มา มาเก็บ มาเนี่ยมามา มามามาเก็บเลยเก็บ ตัวยกขึ้นเก็บมาเก็บ เก็บมือเก็บ เก็บ เก็บยกเก็บ เก็บเออเก็บ เก็บมาเก็บมาเก็บมาเอามาเก็บมา เก็บเก็บเอาเก็บเก็บตัวนี้เก็บ เอาเก็บเอาลงเก็บเก็บเก็บ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บอ่ะเก็บ เก็บไหม เก็บ เก็บเก็บ เอาเก็บ ยก เก็บมายกสูง ยกเก็บเก็บ ยก เก็บมา เอาเออเออเอาชกเก็บมาเอาเอาลูกมาเก็บมาลูกเก็บมา มาลูกเอาเอามามาเก็บมา เอาสู้เขาลูกสู้เขา เอาพ่อมาช่วยอีกเอาเอา ยกสูงชกยกสูงเก็บชูมาเก็บ เฮ้ยเก็บอะไรมาให้ ฮะเก็บโซ่มาให้ลูก กลัว กลัวโซ่ติด อุ้ยดูความฉลาดของช้าง โอ้ พ่อพญาเอ้ยเจ้าคือสุดยอดเท่ เฮ้ สุดยอดของพ่อช้างเลยนะครับทุกคนครับโอ้โห เขา เขากลัว ลูกชายของเขา โซ่ไปพันกิ่งไม้เหมือนเหมือนที่เขา เคยเคยพันเนาะเคยติดกับต้นไม้นะครับ แล้วเขาก็ ช่วยครับผมช่วยลูกของเขา โอ้โห ซึ่งเป็นคลิปที่ น่ารักมากๆนะครับทุกคนครับ เอ่อในช้างหนึ่งร้อยเชือกนี่ ก็น่าจะ หา พ่อช้างแบบนี้ ได้ไม่กี่เชือกนะครับผม สุดยอดครับ ดูสิครับ โอ้บอกให้ลูกชาย ผมจะให้งามโชคไปยก กิ่งไม้แบบเนี้ยกิ่งไม้พวกนี้นะครับผม ว่าเขาจะ ทำได้เหมือนพ่อเขาไหม ซึ่งถ้าให้เขาเล่นจริงๆเขาก็ชน หักกระจุยกระจายเลยครับแต่ว่าเราอยากจะ ลองให้เขายกดูว่าเขาจะยก แบบไหนซึ่งงามโชคก็กำลังจะยกขึ้นนะครับพอดี คุณพ่อเห็นลูก ยก กิ่งไม้ก็นึกว่าลูกเนี่ย โซ่จะพันนะครับโซ่จะพันกิ่งไม้แล้วทำให้ ตึงเหมือนที่ตัวเองโดนมาประสบกับตัวเองมา ก็กลัวลูกจะ เหนื่อยกลัวลูกจะเจ็บ เก็บโซ่ ของลูกเนี่ยมาให้ครับ อย่าให้มันตึง ให้มันย่นย่นนี่โอ้สุดยอดจริงๆครับผม สุดยอดพ่อช้างนะครับ สุดยอดช้างพลายนะครับผม โอ้ กด กดกระดิ่งติดตามเลยนะครับผม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิป และไลฟ์ใหม่ๆของพวกเรานะครับผมฝากเป็นกำลังใจครับให้ Ole Fc Thailand นะครับผม นี่ความน่ารักของ งามโชคครับผม นี่ครับนี่ไงงามโชคน่ารักมากเลย แล้วโอ้ที่ที่สุดของพ่อช้างนะครับโอ้ ที่สุดของพ่อช้างนะครับ น่ารัก มากๆทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับผม อ่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิป มาสวัสดีแฟนคลับก่อนลูกสวัสดีครับผม อ่าสวัสดีแล้วครับผมพร้อมๆกัน สวัสดีครับผมครับ เร็วๆครับผม ครับ ครับ เอาครับผมเสียด้วยครับผม ครับ ครับ อืมงามโชคมีสับขาให้ดูด้วยนะครับบนสูงงามโชคสูงบน อ่ะสับขามาสับขาสูงบนสูงสับขาสับขาเออสับขาสับขาก่อนสับขาเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ เอฟ ซี ก่อนเออสับขาเอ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 าเสียงด้วยเสียงด้วยครับผมครับ ครับผมคุณพ่อ เออ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม